ในทวีปอันกว้างใหญ่แห่งนี้ ทุกคนล้วนฝึกฝนทักษะต่างๆ เพื่อพัฒนาพลังสวรรค์ของตน พอทุกคนที่เกิดมาที่นี่นั้นจะได้รับไข่มุกเป็นของตัวเอง แต่ไม่มีใครรู้ได้ว่า พลังของไข่มุกนาตาลของพวกเขานั้นคืออะไร นอกจากผู้ที่ทำการบ่มเพาะพลังถึงขั้นที่ 3 ของพลังงานสวรรค์เท่านั้น จึงสามารถปลุกพลังของไข่มุกนาตาลให้ตื่นได้ ผู้ที่สามารถบ่มเพาะจนเกิดการตื่นขึ้นของไข่มุกนั้น จะเรียกกันว่าผู้เชี่ยวชาญแห่งไข่มุก ไข่มุกนาตาลแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ ไข่มุกที่ปรากฏอยู่ที่มือขวา หลังจากการตื่นขึ้นของพลัง เรียกว่าไข่มุกแห่งร่างกาย เหล่าผู้ใช้ไข่มุกประเภทนี้นั้น จะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญไข่มุกแห่งร่างกาย ไข่มุกประเภทนี้จะเสริมความสามารถทางกายของผู้ใช้เป็นอย่างมาก และไข่มุกประเภทนี้ยังสามารถแปรเปลี่ยนกลายเป็นอาวุธ หรือชุดเกราะได้ กลายเป็นพลังของเหล่าปรมาจารย์ไข่มุกแห่งพลัง ส่วนไข่มุกนาตาลที่ปรากฏในมือซ้าย เรียกว่าไข่มุกแห่งจิตใจ ผู้ใช้ไข่มุกประเภทนี้จะเรียกกันว่าผู้เชี่ยวชาญไข่มุกแห่งจิต ไข่มุกประเภทนี้จะทำให้พลังจิตของผู้ใช้เพิ่มขึ้น จนสามารถควบคุมพลังธาตุที่อยู่ในตัวของผู้ใช้ได้ แน่นอนว่ามีคนจำนวนน้อยมากที่จะปลุกพลังไข่มุกแห่งร่างกาย และไข่มุกแห่งจิตใจได้พร้อมกัน พวกเขานั้นถูกเรียกว่า ปรมาจารย์แห่งไข่มุก อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่สามารถบ่มเพาะพลังเพื่อปลุกพลังของไข่มุกได้ บุคคลประเภทนี้มีเส้นลมปราณอุดตันทำให้พวกเขาไม่สามารถบ่มเพาะพลังตามธรรมชาติได้
การเจ้าชู้ฝึกสมอง การออกเดทดีต่อหัวใจ ความรักต้านความแก่ และควบคุมความกังวล
ป่าดาราแห่งเมืองเทียนกง
สุดท้ายฉันก็ออกมาได้ตาแก่นั่นคงโกรธมากแน่ๆเลย
ตัวเอกของเราโจเหวยชิงเป็นคนนิสัยแบบนั้น
น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถฝึกฝนเพื่อปลุกพลังของไข่มุกได้ ถึงแม้ว่าฉันจะหน้าตาดีขนาดนี้ แต่ก็คงไม่มีประโยชน์แล้วนะ แต่ก็ดีแล้วล่ะนะที่ฉันไม่สามารถฝึกได้ ตอนนี้คุณปู่เนี่ยยังบังคับให้ฉันออกกำลังกายอยู่เลย ถ้าฉันสามารถปลุกพลังได้ ฉันคงจะลำบากกว่านี้แน่เลย ดูชีวิตฉันตอนนี้สิ มันช่างมีสละเสียจริง ให้ตายสิทำไมตาเฒ่านั่นถึงได้ฝึกในวันที่อากาศร้อนเช่นนี้กันนะ การแช่ตัวในน้ำเย็นๆต่างหากล่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอ๋อนั่นมัน ว้าวหมาวิ่งเร็วไวขาสี่คู่อันทรงพลัง น้ำพุเย็นใส ไหลลินไม่ขาดสาย สายลมโชยมา พัดผ่านแผ่นดิน ภาพอันแสนสวยงามตราตรึงใจ ฮึบ โอเค ฉันมาแล้ว เหมือนได้ตายและเกิดใหม่เลย สุดยอด แหมผู้ชายที่อยู่ในเงาสะท้อนของผิวน้ำนี่ก็หล่อไม่เบาเลยนะเนี่ย ฉันไม่ได้เจอคุณนานเลยนะเนี่ย ดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะ เอ๊ะ นั่นมันเสียงอะไรนะ ไหนๆขอดูหน่อยละกัน บางทีอาจจะได้เจอสิ่งที่น่าสนใจ เอ๊ะ โอ้โห นี่มันช่างสุดยอดจริงๆ แค่เห็นด้านข้างของเธอก็รู้ได้เลยว่าเธอเป็นสาวสวยที่หายากในหมู่คนสวย ดูรูปร่างของเธอสิ ว้าว ฉันนี่โชคดีจริงๆที่ได้เห็นทิวทัศน์ที่งดงามเช่นนี้ ถึงตายฉันก็ไม่เสียดายแล้ว ตายโดยที่ไม่เสียใจนี่มันแปลกเกินไป
ไอ้โรคจิตไปลงนรกซะ
เอ๊ะ คงไม่ใช่ฉันหรอกมั้ง
ฝ่าบาทระวังด้วยค่ะแกเป็นใครกัน
แย่แล้ว
กลางวันแสกๆแบบนี้ไอ้โรคจิตแกเป็นใครกัน
เธอมีไข่มุก3 เม็ดเลยเหรอ
คิดว่ากำลังจะทำอะไรอยู่นะฉันจะฆ่าแก
ไม่ เดี๋ยวนะใจเย็นก่อนนะพี่สาวนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะเดี๋ยวฉันจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
เอ๊ะแล้วทำไมไม่ใส่กางเกงล่ะไอ้โรคจิตฉันจะฆ่าแก
เดี๋ยวสิใจเย็นก่อนสิพี่สาวนี่มันเป็นเพราะคุณไม่ใช่หรอครับที่ให้ผมออกมาเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไข่มุกพรสวรรค์ถ้าชอบพวกผมก็ส่งเงินมานะขอบคุณครับบ๊ายบาย